พญาชาละวันเป็นจระเข้ใหญ่ มีฤทธิ์มาก ไม่ใช่หมูให้ไกรทองเถือได้ง่ายๆ พอโผล่จากถ้ำขึ้นมาเหนือน้ำ จอมกุมพีก็ใช้หางฟาดโครมครามจนน้ำแตกกระจายเป็นฟอง เกิดลูกคลื่นขนาดใหญ่โถมเข้าใส่แพของไกรทอง ด้วยหมายใจให้แพที่ต่อด้วยหยวกกล้วยแตกหรือพลิกคว่ำจะได้คาบหมอจระเข้หนุ่มไปกินได้โดยง่าย ไกรทองเห็นดังนั้น จึงรีบกระโจนขึ้นไปบนหลังพญาจระเข้และแทงด้วยหอกสัตโลหะของอาจารย์ เป็นครั้งแรกที่พญาชาละวันซึ่งเคยอยู่ยงคงกระพันได้รับบาดเจ็บจากอาวุธของมนุษย์ ทั้งที่ตนเองมีเขี้ยวเพชร แต่คราวนี้โดนแทงด้วยหอก ซึ่งลงอาคมล้างอาถรรพ์จึงเกิดบาดแผลเวอะหวะ